คุณผู้หญิงคะ เคยสงสัยกันไหมว่า ภาวะหลั่งเร็วหรือว่าหลั่งไวในคุณผู้ชายเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันนะ วันนี้หมอดาวมีคำตอบค่ะ สำหรับเรื่องของภาวะหลั่งเร็วหรือว่าหลั่งไวในคุณผู้ชายนะคะ ภาษาแพทย์เรียกว่า premature ejaculation ซึ่งภาวะนี้ต้องบอกค่ะว่าเป็นภาวะที่คุณผู้ชายเนี่ยเมื่อเขาสอดใส่อวัยวะเพศชายเข้าไปในคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ถึงเท่าไหร่เลยนะคะ ก็ถึงจุดสุดยอดหรือว่าหลั่งอสุจิออกมาหรือที่เรียกว่าออร์กาซัมแล้ว แน่นอนว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็คงจะงงว่าเอ๊ะมันยังไง แล้วทำไมคุณผู้ชายเขาถึงสูญเสียความมั่นใจ บอกเลยค่ะว่าภาวะนี้นะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเขาสูญเสียความมั่นใจแน่ๆเพราะว่ามันก็คือเป็นภาวะผิดปกติอย่างหนึ่งค่ะ คราวนี้ค่ะก็เกิดคำถามขึ้นที่ว่าแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเรียกว่าภาวะหลั่งไวหรือว่า premature ejaculation นะคะ โดยที่สำรวจงานวิจัยเนี่ยนะคะ กับคู่รักถึง ห้าร้อย คู่ค่ะ ใน ห้า ประเทศค่ะ พบว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ภาวะการหลั่งเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ ห้า นาทีครึ่งค่ะ มีแต่เลข ห้า ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เอาเป็นว่าค่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีคำนิยามชัดเจนนะคะ เพราะว่าความพึงพอใจของแต่ละคู่รักในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นั้นต่างกัน ดังนั้นบางคู่เนี่ยอาจจะถึงจุดสุดยอดเร็วหน่อยนะคะ ห้า นาที สิบ นาทีเขาก็โอเค แต่บางคู่เขาบอกว่าไม่โอเค ตรงจุดนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าในการมีเพศสัมพันธ์เช่น สิบ ครั้งเนี่ยปรากฏว่ามีภาวะหลั่งไวตั้งแต่ ห้า ครั้งขึ้นไปก็คือเกินครึ่งเนี่ยแน่นอนว่าคุณผู้ชายเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความผิดปกติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายและจิตใจ แนะนำว่าให้มาพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ดีกว่านะคะสำหรับเรื่องของสาเหตุนะคะของภาวะการหลั่งไวเดี๋ยวหมอดาวจะมาพูดต่อในคลิปหน้ากัน แต่เอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนใกล้ตัวเรานะคะ คุณผู้หญิงหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายเองเนี่ยเริ่มสังเกตได้ว่าตัวเองมีภาวะหลั่งไวเนี่ยก็มาปรึกษาแพทย์ได้ ถ้าภาวะหลั่งไวนั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งแบบโอ๊ยไม่สบายใจแย่แล้วชีวิต เอาเป็นว่าถ้า สิบ ครั้งแล้ว ห้า ครั้งขึ้นไปให้มาพบแพทย์ค่ะสำหรับปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์นะคะ ปัญหาเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาที่เราไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยจะต้องหันหน้าเข้ามาช่วยกันแก้ไข ดังนั้นนะคะ ที่หมอดาวอยากจะฝากเอาไว้ก็คือ เรื่องเพศต้องเรียนรู้ปัญหาชีวิตคู่ต้องช่วยกันดูแลนะคะ